สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ วันนี้เราจะมา กันในคลิป ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงความรักนะคะ เดือนกรกฎาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ความรักนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นคนที่มีความ อดทน แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนนะคะ เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องรักครอบครัวนะคะ คือในส่วนของคนวันเสาร์อะค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีคนรักหรือว่าเป็นคนรักนะคะ ในส่วนของตัวนี้คนวันเสาร์ก็คือจะเป็นคนที่ ไม่ชอบไม่ชอบที่จะตัดสินใจไปอยู่บ้านคนรักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะต้องอ่าจะมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆว่า คือเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เขาจะต้องแต่งงานแล้วก็ไปเข้าบ้านเขานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ไม่รวมกับคนที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานของชาววันเสาร์นะคะ ความรักนะ เดือนกรกฎาคมว่าตัวตนนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ นะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ ขอให้เปิดไพ่ ขอให้ทายอย่างแม่นยำนะคะ ดุจดังตาเห็นนะคะ เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นบ้างจักรวาลอยากจะแจ้งเตือนนะคะ ชาววันเสาร์ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ หนึ่งใบแรกนะคะ ไพ่ The Death ค่ะ ไพ่ The Death นะคะ ก็คือไพ่ The Death ใบนี้นะคะ หมายถึงว่า มันมีการจบสิ้นในความสัมพันธ์ จบสิ้นในที่นี้อาจจะไม่ได้จบสิ้นความสัมพันธ์ที่ อ่า ที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบว่าจบสิ้นแบบ สมมุติว่าเราไม่ได้ action กันแบบจบสิ้นหมายถึงว่าเราคบกันแล้วเราจบกันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ จบสิ้นหมายถึงว่าสิ้นสุดความคิดความวิตกกังวลเรื่องราวในอดีตก็ได้ตัดขาดนะคะ เป็นการแบบตายจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ คือมันจะมีคนที่เหมือนปกติเราอะก็คือสมมุติว่าเราคบกับใครอย่างงี้ใช่ไหมคะ ความรักความสัมพันธ์นะ คือเราอะสมมุติว่าเราอะจริงๆเราอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เราอาจจะไม่ได้คบหาพูดคุยหรืออะไรกันแล้วก็แล้วแต่ แต่เขาคนนั้นก็คือยังจะอยู่ในใจเราอะยังอยู่ในความคิดในห้วงมโนคิดคำนึงถึงของเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ในอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ แต่ช่วงเนี้ยมันจะเป็นการแบบ จบจบสิ่งที่ไปจบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นความรู้สึกของเราก็ได้ มันจะตายไปจากใจเรา มันเหมือนเขาได้ตายไปจากใจเรา หรือเราตัดใจได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของคนที่ รอคอยความรักเก่านะคะบางคนก็คือจะรอคอยคนเก่า รอคอยคนเก่ากลับมา เพราะว่า ในรูปอะก็คือมันจะเป็นเหมือนว่า เราอะต้องการความรักก็คือเหมือนกับโครงกระดูกหรือศพที่ตายไปแล้วที่ฝังดินไว้ แต่เราเป็นผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ เราอะยังรักยังมองเห็นเขาคนนั้นเป็นคนรัก ซึ่งจริงๆมันเหมือนอาจจะจบไปนานแล้วในความเป็นจริง แต่ในความรู้สึกของเราอะก็คืออยากจะให้เขาอะค่ะคืนกลับมาใช่ไหมคะ เหมือนเราอะอยากไปปลุกศพซึ่งเป็นวิญญาณรักครั้งเก่าอะในอดีตนะคะ ในภาพความหลังในอดีตอะเราอยากแบบเขาเรียกยังไงอะจะนั่งย้อน time machine ไป ซึ่งในความเป็นจริงอะทุกคนไม่สามารถทำได้นะคะอ่าหมอแจนก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะนะคะ อันในส่วนของไพ่ The Death นะ และบางคนก็คือ จะมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เช่น คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยเลิกลาหย่าร้างไปแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ มีคนคอยแอบมองคุณอยู่นะ มีคนคอยแอบมองคุณอยู่ห่างๆ บางครั้ง จะเป็น อ่าด้วยจิตวิญญาณของความรักครั้งเก่าหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ อันนี้คือไพ่ตัวตนของชาววันเสาร์นะ ในของอ่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ เดือนกรกฎาคมนะคะ หรือว่าเริ่มตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปและก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูว่าตัวตนนะคะ ในอดีตนะ เป็นอย่างไรขอไพ่ขยายนะคะ Empress นะคะ คนวันเสาร์เนี่ยก็คือเหมือนว่า เราเคยมีครอบครัวเราเป็น The Empress ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เราเคยแต่งงานแล้วหรือเคยอยู่กินแล้ว หรือเคยแบบว่าถูกรักถูกเลือก สามารถดูได้เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของตัวนี้เป็นไพ่ The World ตามมานะ The World ก็คือ เหมือนมีการจบสิ้นอาจจะเป็นแฟนความรักคนต่างชาติต่างภาษา เป็นการเดินทางไกลไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ หรือว่าอาจจะเป็นการที่เราเคยเป็น The Page อ่า The Empress ใช่ไหมคะ โทษค่ะ แล้วก็มีไพ่สามไม้เท้า แล้วก็มีไพ่แปดเหรียญ ในส่วนของตรงนี้ก็คือมันจะมีพลังงานว่า แปดเหรียญเหมือนดูๆกันอยู่ คือในส่วนของตรงนี้มันจะโยงกับไพ่เดย์ก็คือเหมือนว่า ตัวนี้จะเป็นไพ่เกี่ยวกับหกถ้วยหกถ้วยก็คือ เราอาจจะเคยเป็น The Death ในอดีตใช่ไหมคะ ในอดีตเออไม่ใช่ค่ะ ในในอดีตเราเคยเป็น The Empress วันเวลาผ่านมาทำให้มันมีความรักความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคนก็คือสาม สามใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันเป็นไพ่แปดเหรียญก็คือ อ่าแปดเหรียญก็คือเหมือนจะการแบบว่า ความสัมพันธ์เนี่ยก็คือลดลงมาจาก The Empress ก็คือเป็นแปดเหรียญมา เสร็จแล้วมันจะมีไพ่สุดท้ายหกถ้วยคือในความรักความสัมพันธ์มันเหมือนคนเก่ากลับมา หรือว่าคิดถึงความสัมพันธ์รักครั้งเก่า ที่เราเคยมี The Empress คนนี้ ผู้หญิงคนนี้ได้จากเราไปแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ คือไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าวันเวลาผ่านไปอันนี้คือ The World คือมันเหมือน เหมือนเหมือนกันที่เธอคนนี้แล้วก็เป็นคนนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมาเป็นไพ่สามไม้เท้า ก็คือมันจะเหมือนมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คนวันเสาร์อาจจะลืม The Empress คนนั้นไป แล้วก็เปิดใจคบคนใหม่นะคะ เปิดใจคบคนใหม่ปุ๊บ แต่ในส่วนลึกๆเนี่ยก็คือยังคิดถึงคนเก่านะคะ ที่เป็น The Empress ของเขาก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ คิดถึง The Empress คิดถึงภรรยาคนที่เคยเลิกไปอ่ะที่เคยอยู่ที่เคยทำอะไรถูกต้องคลองคองธรรมคือเปิดเผยต่อสังคมก็ได้อาจจะไม่ได้แต่งงานใหญ่โตอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นในอดีตนะ หรือว่าอาจจะคุณอาจจะเคยแต่งงานกับชาวต่างชาติ แล้วก็ไปย้ายไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน แต่คุณก็คืออาจจะคิดถึงสมัยเด็กสมัยที่อยู่เมืองไทย สมัยที่แบบเรียนด้วยกัน สมัยที่คนเคยมีความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะเป็นการย้อนหวนคิดถึงความหลังนะคะ เอาง่ายๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือมีอ่าตอนนี้คุณความรักความสัมพันธ์ในส่วนของตรงนี้คนวันเสาร์เป็นยังไงคะ ขอพลังงานจักรวาลค่ะ อ่า คือจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบในที่นี้ก็คือจะเป็นพลังงานของ อ่า เป็นพลังงานของเหมือนแบบ มีคนแอบมาเมียงมอง เป็นความรักที่ เป็นความ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุยกันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นอะเป็นความรักที่เป็นเหมือนเด็ก ความรักที่เป็นเหมือนเด็กสามถ้วย ความรักเนี่ยค่ะ เป็นเด็ก ความรักที่เป็นแบบเด็กเริ่มต้น เริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่ม ต้น อ่า แบบคุยคบหา หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคน หรือว่ามีคนใดคนหนึ่งนะคะ มี อ่า ไป ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่ามีคนมาคุยกับ คนวันเสาร์ก็ได้ คือสมมติ สมมติคนวันเสาร์มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คือคนวันเสาร์เขาจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ มีเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเชื่อมั่นในตัวเองด้วย แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดีอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นคน เขาเรียกอะไรอะ friendly รักเพื่อน entertaining people อะไรประมาณนั้น ก็จะมีไพ่หนึ่งดาบ มันเหมือนการอยากตัดใจรัก คือเดี๋ยวนะ มันจะเป็นมีสองกรณีคือหนึ่งคุณมีแฟนเป็น The Empress อยู่แล้ว แล้วคุณอะไปเจอคนใหม่ที่เข้ามาที่เด็กกว่านะคะ มาอย่างรวดเร็ว แล้วอาจจะแบบ เป็นความรักชั่วข้ามคืนก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ และมีไพ่สามถ้วยเหมือนเฉลิมฉลองไปกินดื่มเที่ยวกิน แล้วก็มีความรักชั่วข้ามคืนไป ทีนี้แต่คุณอะอยากจะตัดใจ เพราะว่ามันเหมือนคุณรู้สึกว่า อ่าเหมือนว่าคุณอะมีแฟนอยู่แล้วแล้วคุณอะไม่ ไม่ไม่น่าจะทำแบบนี้มันก็จะเป็นการเครียดคิดวิตกกังวลมันจะเป็นไพ่แปดดาบตามมานะคะในส่วนของตรงนี้ คือแปดดาบคือหาทางออกไม่เจอนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือไพ่ Justice ก็คือมันเหมือนเป็นความผิดอ่าเขาเรียกอะไรอะ กึ่งกึ่งใจคิดวนไปวนมาแล้วก็ balance ใจตัวเองว่าคือชั่งความผิดกับความถูกเอางี้ดีกว่าค่ะในส่วนของตรงนี้เนาะ และยังไงต่อไปคะอันนี้คือคนวันเสาร์มีคนเข้ามาหรือว่าคนของคุณวันเสาร์คะ คนวันเสาร์มีคนใหม่เองหรือว่าแฟนของคุณคะ โอเค ในส่วนคนตรงนี้น่าจะพูดว่าแฟนของคุณนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Star ในส่วนของตัวนี้มาแปลว่าตัวคุณอยากจะ อยากจะอะไรอะอยากจะลืมความสัมพันธ์เก่าอยากจะลืมความสัมพันธ์ที่มัน toxic เป็นขยะพิษความรักในใจที่เป็นขยะออกไปแล้วก็จะเยียวยาจิตใจแล้วก็อาจจะ อาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาให้คุณเยียวยาจิตใจเขาก็ได้แบบ คนเก่าติดต่อกลับมาคุยกลับมาอะไรเงี้ยนะแต่คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่เอาแล้วคุณอยากจะตัดใจอะแบบ เออความรักที่มันเป็นพิษที่ผ่านมาเนี่ยไม่เอาดีกว่าอะไรประมาณนี้ได้ก็ได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่ะตัดใจแต่ก็คือ เป็นคนฮอตเป็นคนทรงเสน่ห์ใช่ไหมล่ะคะก็คือมันจะมีแบบความรักคนมายื่นถ้วยให้อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมชาวธาตุน้ำได้ด้วย ในส่วนของตรงนี้เป็นเด็กเหรียญก็คืออาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินที่เป็นเด็กได้ด้วยนะคะ ความรักที่แบบว่าเราอยากเยียวยาจิตใจแล้วแต่เราก็มีคนมามอบความรักให้เราบางคนที่ตัดใจลืมคนเก่าได้ตอนนี้มีคนใหม่มามอบความรักให้นะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็ซึ่งว่าโอเคอ่ะเป็นความรักที่เขา เหมือนเหมือนจักรวาลรู้ว่าคุณเยียวยาจิตใจแล้วคุณตัดใจจากอดีตที่ผ่านมาอะไรที่มันเป็นพิษความรักเป็นพิษก็คือคุณจะได้รับสิ่งดีๆก็คือน่าจะเป็นเด็กนะ หมอแจนมองเห็นว่าเป็นเด็กที่เป็นชาวธาตุดินที่อายุน้อยกว่าคุณหรือว่าเป็นการเริ่มต้นที่มันเพิ่งเริ่มอ่ะเหมือนแบบเด็กคบกันอ่ะก็คือ เริ่มหนึ่งอ่ะค่ะเป็นความรักที่เหมือนแบบอยู่ชั้นอนุบาลอยู่นะยังไม่ไปปริญญาตรีอะไรแบบนี้นะเป็นความรักที่ชั่วข้ามคืนหรือว่าอาจจะมาเป็นการพัฒนาที่จะคบหากันก็ได้ในส่วนนี้นะคะเป็นไพ่ Ace of Ace of Pentacles นะคะก็คือในส่วนของตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเกี่ยวกับ คนนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนแบบ เหมือนมาเต็มเขาเรียกอะไรนะ มาเยียวยาใจคุณมาเติมเต็มจิตใจคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่มันไม่เคยที่มันคือแบบที่เคยล้างลาไปนานอะที่เคยแบบเราไม่ได้สวีทอะไรแบบเนี้ยนะหัวใจเราอะมันไม่ได้สวีทมันเป็นแบบ มันไม่ได้ชุ่มชื้นใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคนมาเติมเต็มหัวใจมันไม่ได้กระชุ่มกระชวยมันไม่ได้รู้สึกเหมือนมีมีความรักอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกแบบ ว่าหวามหรือว่าวิวกับใครอะไรประมาณเนี้ยนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะมีคนมามอบความรักให้แน่นอน นะคะในส่วนของตรงนี้ก็คือความสัมพันธ์นะคะในส่วนของตรงนี้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเป็นอย่างไรต่อคะ คนวันเสาร์จะเป็นอย่างไรคือคนเข้ามานี้เป็นอย่างไรดีไหมมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม Temperance Temperance ก็คือมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ซึ่งไพ่ Justice อันนี้ก็คือ Temperance คือการ balance เยียวยาจิตใจ แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งกรณีคือถ้าคนไหนที่เป็นความรักชั่วข้ามคืนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต้องตัดใจค่ะ ตัดใจขนาดใหญ่ แล้วก็อาจจะมีความรักให้เขาไปแล้วด้วยก็ได้ เราอาจจะรักเขา หรือเขาอาจจะรักเรา แต่แต่หมอเจนคิดว่าเราอาจจะไปเผลอใจรักเขา แล้วทำให้เราต้องตัดใจอย่างหนัก แล้วก็กลับมาเยียวยาจิตใจ แล้วก็ต้อง balance ใจตัวเอง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้อาจจะมีการบล็อกความสัมพันธ์ คือสมมุติว่าเป็นเป็นความรักชั่วข้ามคืนหรือไม่นานคบหาไม่นานอย่างเงี้ย เป็นคบหาแบบเด็กๆอ่ะ คบหาแบบ คบหาแบบเด็กๆเนาะ ในโซเชียลมีเดีย ในโซอ่าในโซเชียล ในอะไรอย่างนี้ แอป หรืออะไรต่างๆก็ได้ และพอ ประมาณหนึ่งเงี้ย อ่า วันสองวัน ไม่เกินเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย ก็บล็อกกันไป คือแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่วคราวอะค่ะ ประมาณนั้นนะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตรงนี้มันจะเป็นไพ่เด็กเหรียญ เออขอโทษค่ะ เป็นไพ่เด็กถ้วยนะคะ ก็คือเด็กถ้วย ยื่นความรักความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนให้ The Lover เห็นไหมคะ มีสองทางเลือก แสดงว่าคนวันเสาร์เองอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว หรือว่าฝั่งนู้นเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ Knight of Coin ก็คือ Knight of Knight of Pentacle ก็คือ มันเหมือนแบบ อันนี้คือมันเป็นไพ่ที่เรากับเขาอ่ะ อ่ะสมมติเราวันเสาร์คนวันเสาร์ใช่ไหมคะ มีผู้ชายที่เป็นเด็กเหรียญเข้ามาอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ หรือว่าอายุน้อยกว่ากันห้าปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วเราก็มีความรักความสัมพันธ์คือคือไม่นานแล้วเราก็บล็อกกันไปในความสัมพันธ์ เพราะว่าทำไมถึงบล็อกเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าทัวร์คนวันเสาร์อาจจะมีพลังงานของแฟนที่เป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ความรักที่มันเกิดเป็นตัวเลือกใช่ไหมคะ The Lover The Lover คือมันมีความรักอยู่ตรงนั้น ความรักความใคร่ความเสน่หานะคะ เห็นไหมคะ แต่มันมีคนอีกคนหนึ่งที่แอบมองอยู่ก็คือ อาจจะเป็นแฟนของคุณแฟนของเขาเมื่อการรู้ รู้รู้รู้จับผิดจับผิดทางมือถือจับผิดได้จับผิดทางเฟซทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ คือมันเป็นการจับได้นะ จับได้ว่าเออ แอบทำอะไรนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้นะ คนวันเสาร์หรือว่าคนของเขาก็ได้เขามีของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน เราก็มีของเราอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือเกิดการบล็อกเห็นไหมคะ เกิดการบล็อกเกิดขึ้นไพ่สามเหรียญก็ออกมายืนยันว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่ามีมากกว่าสองมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ มีมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็มันจะเป็นไพ่ The Hangman เห็นไหมคะ The Hangman ก็ออกมายืนยันว่า มันเป็นการที่ เหมือนเราอะ บางครั้งเราตัดสินใจเลิกนะ แต่ฝั่งนู้นอาจจะไม่เลิก หรือเราอาจจะไม่เลิกและเขาอาจจะเลิกก็ได้ คือมันเป็นการยื้อนะ ยื้อในความสัมพันธ์คือ ยึดติดเกี่ยวกันไว้ อ่าในอารมณ์ในความรู้สึกของเราในแบบอะไรก็แล้วแต่รสเสน่หาอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบได้เจอกับคนใหม่อ่ะมันจะเป็นแบบทำให้เราเกาะเกี่ยวกันไว้ไม่ไม่หลุด คือเขาก็มีคนของเขาเราก็มีคนของเรา แล้วเราก็มาคบกันแบบนี้อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แต่ความรู้สึกแต่ความรู้สึกมันหน่วงมันหน่วงมันเหนียวมันนั่นกันไว้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วย นะคะในส่วนของตรงนี้คือบางครั้งบางครั้งเจ็ดถ้วยเนี่ยมันจะเป็นการมโนการเพ้อฝันไปด้วยก็ได้ว่าการคิดไปเองการฝันหาการฝันถึงเขาการแบบคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ยังยึดติดไว้บางคนก็คือยังไม่ได้ตัดใจจากคนรักเก่าไปคนที่ทำอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ในอดีตหรือแบบเนี้ยอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณนะก็ยังยึดติดไว้ยังเป็นแบบ ความรู้สึกทางใจของคุณเองอะที่ทำให้คุณแบบอาจจะคิดไปอาจจะฝันไปก็ได้หรืออาจจะฝันถึงเขาคนนี้หรือเราอาจจะแบบมันเป็นอารมณ์รักที่แบบเพ้อเพ้อด้วยนิดๆนะคะในส่วนของตรงนี้ หรือ Chariot มานะคะมันยังบอกว่า ในส่วนของตรงนี้มันเหมือนแบบคุณอยากจะเดินทางไปหาอยากไปหาอยากมีการมาหามาสู่กันแล้วก็มันจะเป็นไพ่อ่า Queen of Queen of Swords นะคะ มันเป็นเหมือนแบบ Queen of Swords นี่คือมันจะเหมือนแบบบางครั้งอะเราเหมือนอยากจะตัดใจแต่เราก็คิดไปคิดมาคิดวนวนเวียนวนเวียนเพราะมันจะมีไพ่ Temperance Justice แล้วก็ไพ่สองดาบคือบางคนอาจจะอยากติดต่อกันไปทางโซเชียลอยากจะนัดไปหาไปเจอเนี่ยค่ะไปเจอกันแต่บางคู่บางกรณีที่ไม่ได้เป็นคนรักซ้อนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีการเดินทางมาหามาเจอกันนะเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยบางคนบางคนจะโชคดีหน่อยตรงที่ว่าเราเจอคนต่างชาติเนี่ยเขาจะเดินทางมาหาเรานะคุยกันแล้วแหละว่าจะมาหากันอาจจะได้เป็น The Empress นะอาจจะได้แต่งงานหรือประมาณนี้ใช่หรือเปล่าคะ น่าจะใช่นะเพราะว่ามันจะเป็นไพ่เนี่ยค่ะมีการเริ่มต้นใหม่เป็นไม้เห็นไหมคะผู้หญิงได้ไม้แล้วก็ The Devil The Devil คือ ในส่วนของตัวนี้คือถ้าคนที่ยังไม่ได้ตัดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยียวยาจิตใจนะหวนคิดถึงอดีตแล้วก็ลดเสน่หาความรักความสัมพันธ์ในคนในอดีตอะยากจะตัดใจนะคะคิดวนไปเวียนมาคิดมีอยากไปหากันด้วยแต่ในส่วนของตรงนี้ พลังงานไพ่ยังบอกว่าที่เป็น The Emperor ออกมา Emperor ก็คือมันมีคนที่ใช้อำนาจในความรักความสัมพันธ์ด้วยซึ่งเราอาจจะไม่ถูกใจการใช้อำนาจในในความรักความสัมพันธ์นะคะและอนาคตล่ะคะคนวันเสาร์เป็นยังไงบ้างขอให้ไพ่แนะนำนะคะว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างไรบ้างในอนาคตนะ เอาละค่ะในอนาคตนะโอเค ในอนาคตเนี่ย มันต่อจากมาตะกี้เลยอะเมื่อการจับได้หรืออะไรนะคุณแบบ นอนไม่หลับอะเครียดคิดทะเลาะวิมามันเหมือนแบบ เป็นอารมณ์ของคนคิดมากอะ บางครั้งอยู่ดีๆอะช่วงนี้มันจะเรียกอะไรนะ Mercury retrograde อะ Mercury ก็คือดาวพุธเดินถอยหลังคำพูดความรักความสัมพันธ์ในอดีตในครั้งเก่าอะคือมันจะกลับมา คือมันจะกลับมาหน่วงในอารมณ์ของคุณนะหน่วงแบบอารมณ์ให้คุณคิดมากบางทีเหตุการณ์มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วอะมันจบมันความจริงนะมันจบไปนานแล้วแต่ในอารมณ์มโนมโนเพ้อพกของเราหรือว่าความคิดของเราอะในใจของเราอะมันยังมีอยู่คือมันยังมีอยู่มันก็เครียดคิดวิตกกังวลได้นะคะในความเป็นจริงหรือบางคนอาจจะเจอปัญหา เหตุการณ์จริงๆก็ได้ในตอนนี้นะคะในส่วนของตัวนี้เนาะในอนาคตคนที่ยังไม่มีคนหรือ มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีสองกรณีคือมีคนเข้ามาเป็นชาวธาตุลมที่เป็นผู้ใหญ่ King of Pentacles ก็คือมาเปย์คุณนะมาเปย์มาเขาเรียกยังไงอะมาหนักแน่นในความสำคัญมาเปย์ให้มาแต่งงานมาอะไรเงี้ยแล้วก็มายอมรับความสัมพันธ์และบางคู่บางกรณีก็คือจะความสัมพันธ์หยุดนิ่งก็ได้ ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไปหรือว่าเนี่ยค่ะความสัมพันธ์หยุดนิ่งไปไม่พูดไม่คุย จะรักจะอยู่จะไปไม่พูดนะคะไม่บอกไม่กล่าวแล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบก็คือเป็นการทำอะไรลับหลังกันนะคะ โดยที่แบบว่าไม่บอกเรา ในส่วนของตรงนี้ King King of Wands ก็ออกมาในส่วนของตรงนี้เป็นไพ่คือในส่วนของตรงนี้คนวันเสาร์อะมีพลังงานของทำอะไรลับหลังแอบคบกับชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูแอบคบกับคนที่เป็นเด็กชาวธาตุน้ำเนี่ยคือมันจะเป็นพลังงานที่แบบเหมือนมีคนเยอะในความสัมพันธ์มากเลยฮอตมากเลยเดือนนี้แล้วก็ เอาง่ายเลยสรุปเลยคนวันเสาร์นะ ตอนนี้ ถ้าถ้าเกิดคนที่เป็นโสดนะคือคุณคือคุณคุยทุกคนเลยอะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนของใครหรืออะไรหรืออะไรเงี้ยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็จะยังเป็น The Fool อยู่นะในพลังงานของเดือนนี้นะ เพราะว่า The Fool The Fool คือมันเป็นผู้ชายที่เราไปไหนก็ได้อะโอเคเราวันนี้เราเป็น The Fool แล้วคือพระอาทิตย์ใสวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนเงี้ยเราไม่มี plan เลยนะว่าเราจะไปไหนคือเราจะขับรถออกจากบ้านแล้วเราก็จะไปไปข้างหน้าเราคิดก่อนว่าเออเราจะเที่ยวไหนเราจะไม่ได้กลัวว่าจะเจอฝนตกไหมเหตุการณ์อะไรหรือว่าเราความรักข้างหน้าจะเป็นยังไงเราไม่สนใจค่ะในความสัมพันธ์คือเราจะไปเราจะเที่ยวเราจะมีความสุขอันนี้ก็ดีนะคะจะเป็นได้เป็นการไม่เครียดไม่คิดมากเนาะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะจักรวาลอยากเตือนอะไรบ้างคะ จักรวาลอยากเตือนบอกว่าหกเหรียญหกเหรียญเนี่ยคือถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องทำบุญทำทานคือให้คนวันเสาร์เข้าวัดทำบุญบ้างบริจาคทานอะไรอย่างนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณเจอก็คือคุณจะให้เขาไปมากโดยที่คุณไม่ได้รับสิ่งตอบแทนเท่ากับที่คุณให้ไปนะหรือว่าคนวันเสาร์อาจจะเป็นคนที่ทำกับคนอื่นก็ได้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือให้คุณ ให้คุณเข้มแข็งนะ ให้คุณเข้มแข็งคุณเข้มต้องเข้มแข็งแล้วก็ห้าเหรียญอาจจะมีคนเคยจากคุณไปเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ซึ่งเราไม่ได้พูดออกไปมันทำให้เราอ่านกันไม่ออกความรักคือมันเหมือนคุณอ่านไม่ออกคุณอ่านหนังสือไม่ออกเห็นไหมคะคุณต้องอ่านเพราะว่าความรักเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวใช่ไหมคะเป็นหนังสือที่เป็นเล่มใหญ่ปึกเบ้อเร่อคือความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของคนน่ะมันมันมันมีเยอะมันไม่ได้มันมีมันมันไม่มีหลักสูตรตายตัวคุณต้องคุณต้องอย่าแข็งกระด้างคุณต้องพูดแล้วคุณต้องอย่านิ่งเฉยอย่างเงี้ยค่ะในความสัมพันธ์นะคะแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขความรักนะคะในชีวิตรักของคุณมันจะเป็นไพ่สิบถ้วยเห็นไหมคะจักรวาลแนะนำมาเนาะ ในส่วนของตรงนี้และไพ่ยังแนะนำมาว่า ถ้าเกิดว่าคุณที่ชอบทำอะไรที่เป็นแบบว่า เหมือนไม่ได้คิดอะไรหรือในความสัมพันธ์อะไรนะ ในสุดท้ายแล้วคือมันจะเป็นไพ่ The Moon นะทำให้คุณกลับมาเครียดคิดวิตกกังวล ถ้าคนไหนที่ชอบทำอะไรลับหลังคนอื่น อย่างเงี้ย คือมันจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นความคิดที่คุณอะ หาทางออกไม่เจอแล้วมันจะเป็นวงจรแล้วมันก็จะเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยวนมาเรื่อยๆ เช่น คุณแอบทำนู่นแอบทำนี่ หรือว่าคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้ว แต่คุณอยากทำอะไรลับหลังคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นไพ่ The Moon เลยค่ะในชีวิตคุณ มันจะคลุมเครือ มันจะเป็นแบบเนี้ย จริงค่ะ ใช่ เพราะว่ามันเป็น The Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ วงล้อมันก็จะเป็นไปวนไป เช่น เนี่ยมันก็จะวนลูปไปนะคะ เห็นไหมคะ มันจะวนไปจริงๆ พอจับมาอีกใบหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คนวันเสาร์เนาะ อันนี้เป็นการอ่านพลังงานภาพรวมโดยหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนไม่ได้เจาะจงดวงของผู้หนึ่งผู้ใดอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาหาหมอแจนได้ตอนนี้คิวว่างนะคะ ในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน แล้วก็คนใดคนหนึ่งนะคะ ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้หรือความบังเอิญได้ชมคลิปของหมอแจนไม่ว่าคลิปใดคลิปหนึ่ง หมอแจนเชื่อว่าพลังงานของเราตรงกันนะคะ จูนตรงกัน ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพราะว่าข่าวสารเนี่ยจะมาถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าหมอแจนอ่ะจะเป็นผู้รักษาจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ซึ่งหมอแจนนะคะ ได้เรียนรู้พลังงานอะไรตรงนี้มาสักระยะหนึ่ง แล้วเกิดในเหตุการณ์ของหมอแจนทุกอย่าง และหมอแจนก็เลยได้มาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆนะคะ โดยมิได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็คลิปเก่าๆที่แจนลงไว้สามารถย้อนไปดูได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ